ชุดรับแขกเนี่ยนะฮะที่จะให้มีความเป็นมงคลมันต้องดูให้สมดุลกับขนาดของห้อง
อืม
ไม่ใช่โอ้โหไซส์เก้าอี้ตัวขนาดนั่งคนจมหายไปเลยแต่ที่มีนิดเดียว
อืม
มันก็ไม่ได้มันมีหลักการ
อืม
ว่าในการวางเนี่ยมันจะต้องไม่ขวางเส้นทางการเคลื่อนตัว ไม่ใช่บ้านไม่มีที่แต่ไปตั้งขวางโถงเอาไว้ พลังก็เคลื่อนตัวต่อไม่ได้มีอุปสรรค โต๊ะที่ใช้ก็ไม่ควรมีเหลี่ยมคม
อืม
เป็นโต๊ะสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเนี่ยได้แต่ว่าต้องมนตรงเหลี่ยม ใช่ไหมฮะเนี่ยไม่งั้นมันก็จะเป็นพิฆาตซึ่งพิฆาตทั้งพลังที่เคลื่อนตัวเข้ามาและพิฆาตทั้งที่คนลงไปนั่ง
อืม
ยิ่งถ้าในครอบครัวใช้เป็น living room ใช้เป็นห้องที่สันทนาการ
ดูหนังนะ
มันก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยเพราะว่าก็เท่ากับทุกคนนะที่ลงนั่งในตำแหน่งที่เหลี่ยมเข้ามาเนี่ยถูกพิฆาต
อืม
ซึ่งพอนานวันเข้าเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของสุขภาพแล้วเกิดปัญหาในเรื่องของอุปสรรคในชีวิต
อืมอืม ถ้าอย่างนั้น หลายท่านอาจจะมีห้องรับแขกอยู่ในบ้าน แล้วจะทำยังไงให้ห้องรับแขกสมมุติว่าไม่รู้เลยว่ามันคือทิศอะไรหรือว่าอยู่ในตำแหน่งของอะไรมันจะทำยังไงให้เกิดความเป็นมงคลขึ้นมาได้เนี่ย
ก็ทำให้การระบายอากาศดีทำให้มีความสว่างทำให้เข้าไปนะฮะดูแล้วเนี่ยมีความอบอุ่นอันนี้ก็มีความเป็นมงคลในส่วนของรูปลักษณ์แล้ว